ราศีพิจิก กลางเดือนสิงหาคม เตรียมตัวให้พร้อม เตรียมรับข่าวดี ท่านนั้นเด่นทั้งการงาน เด่นทั้งการเงิน โดดเด่นทั้งโชคลาภ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย ก่อนอื่นเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะครับ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านครับ ดวงชะตาทิศทาง ดวงของชาวราศีพิจิก เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนสิงหาคม หรือในช่วงวันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไป ดวงชะตาของท่านนั้นจะขยับเข้าใกล้เศรษฐี ดวงมหาโชค การเงินการงานของท่านเดินอยู่ในทิศทางตำแหน่งที่ดีอย่างมาก ท่านนั้นได้ฤกษ์มหาชัย ได้ฤกษ์มงคล ทำให้ช่วงวันที่ 15 สิงหาคม ยาวไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม ท่านจะมีเรื่องราวดีๆ เหตุการณ์ดีๆนั้นทยอยเรียงคิวเข้ามาหาท่าน ชาวราศีพิจิก เรื่องราวต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้น ต้องขอบอกชาวพิจิกเลยว่า หลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียว ที่จะสนับสนุนในทิศทางทางด้านการเงิน การผลักดันให้การเงินของท่านนั้น โดดเด่นขึ้น แบบผิดหูผิดตา หากเข้าสู่กลางเดือนก็คือในวันที่ 15 สิงหาคมเป็นต้นไป ชาวราศีพิจิก ตัวท่านจะถูกลายล้อมไปด้วยคำว่าเงินเงินทองทอง แถมในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนั้น ท่านยังคงได้ดาวใหญ่ถึง 3 ดวงด้วยกัน ที่จะเข้ามาเสริม เข้ามาหนุน เข้ามาอุปถัมภ์ดวงชะตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และท่านยังคงได้รับอิทธิพลจากดาวพระเกตุด้วยเช่นกัน นั่นจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับท่าน ต้องขอบอกว่ามากมายหลายเรื่องเลยทีเดียว แต่ในคลิปนี้เราขอเน้นย้ำไปที่ 3 เรื่องราว ที่ชาวราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์จะพบเจอหรือสามารถเกิดขึ้นกับตัวท่านนั้นสูงมากเลยทีเดียว เรื่องแรกที่ชาวราศีพิจิกจะพบเจอมากที่สุด นั่นก็คือ ชาวราศีพิจิก ท่านไม่ต้องไปหาโชคลาภที่ไหน โชคลาภของชาวราศีพิจิกนั้นอยู่รอบๆตัวท่านเอง สำหรับเรื่องนี้ชาวราศีพิจิกต้องบอกภาพรวมก่อนว่า ดวงชะตาของท่านเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมนั้น ท่านจะได้โชคลาภ โชคลาภของท่านนั้นจะเกิดขึ้นจากอะไร โชคลาภของท่านในตอนนี้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก ท่านได้ดวงของคนที่อยู่รอบข้างนั้นอุปถัมภ์ท่านดีนักแล โชคลาภของชาวราศีพิจิกท่านไม่ต้องไปขนขวาย ไปหาไปเสาะแสวงหาที่ใด มีเกณฑ์ที่ทำให้ท่านนั้นพบเจอกับโชคลาภ ไม่ว่าจะเป็นการชี้นำ การบอกใบ้หรือแม้แต่หยิบเลขมงคลนั้นเลขนี้ยัดเยียดใส่มือท่าน เรื่องแบบนี้สามารถเกิดกับท่านได้ และถือว่าจะฉมังอย่างมาก หากเป็นเรื่องเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ ไม่ได้เตรียมกันมาก่อน เกิดเรื่องราวเพราะความไม่ได้ตั้งใจ ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะพบเจอโชคลาภโดยบังเอิญ ให้เปอร์เซ็นต์ในข้อนี้ถือว่าสูงมาก และในขณะเดียวกัน ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้น นอกจากจะได้โชคลาภจากคนที่อยู่รอบตัวท่านแล้ว ยังมีเกณฑ์ที่ตัวท่านนั้นจะได้โชคลาภที่เกิดจากตัวของท่านเองด้วยเช่นกัน ชาวราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านนั้น ในตอนนี้ไม่ว่าท่านจะมีความฝัน หรือแม้แต่ลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวท่านนั้น ต้องยอมรับเลยว่า ชาวราศีพิจิก มีเซนส์มีสัมผัสพิเศษอยู่กับตัว ไม่ว่าจะเป็นความฝันหรือลางสังหรณ์ค่อนข้างที่จะมีความแม่นยำอย่างมาก ชาวราศีพิจิก ถือว่าหากเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เทพีแห่งโชคลาภจะเข้าข้างชาวราศีพิจิก เทพีแห่งโชคจะเข้าไปสิงสถิตอยู่ในดวงชะตาของท่าน ถือว่าช่วงกลางเดือนสิงหาเรื่องดีๆ เรื่องที่เป็นมงคลเกี่ยวกับโชคลาภนั้น จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอน ข่าวดีเรื่องที่สอง อะไรที่ทำให้ชาวราศีพิจิก ออกปากคับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยากนั้น ในช่วงกลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะคลี่คลาย นับตั้งแต่ดวงชะตาของชาวราศีพิจิก หากจะพูดย้อนกลับไปช่วงก่อนหน้านี้ หากจะพูดถึงการเงินต้องยอมรับเลยว่า ชาวราศีพิจิก ท่านค่อนข้างที่จะหาเงินเก่ง หาเงินได้คล่อง ความสามารถในการหาเงิน หาช่องทางการสร้างรายได้นั้น ต้องยกให้กับชาวราศีพิจิกเลยทีเดียว แต่ชาวราศีพิจิกนั้น หามาได้เท่าไหร่ เก็บไม่ค่อยอยู่ จะต้องมีทางออก จะต้องมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นต้องใช้จ่าย ชาวราศีพิจิกท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวของท่าน ค่อนข้างที่จะเป็นภาระให้กับท่าน ค่อนข้างที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ท่าน ก็เปรียบเสมือนว่า หาเงินคนเดียวแต่ใช้หลายคน ชาวราศีพิจิกต้องยอมรับว่าที่ผ่านมานั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยมาก ในช่วงต่อจากนี้ไปเข้าสู่กลางเดือนสิงหาคม หากจะพูดถึงคนในครอบครัว สมาชิกในครอบครัว ชาวราศีพิจิกนั้นเป็นเสาหลัก นับจากนี้เป็นต้นไป สมาชิกในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือแม้แต่พี่น้อง คนที่อยู่ในครอบครัวของท่าน เขาจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระท่านได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาได้งานทำ และเขาก็จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระ ค่าใช้จ่ายในครอบครัว ซึ่งค่อนข้างที่ทำให้ชาวราศีพิจิกนั้น ได้พักผ่อนหย่อนใจบ้าง ได้คลายอกได้คลายความกังวล ได้คลายความเครียดออกไปบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่กำลังเกิดขึ้นกับท่าน หรือแม้แต่หากจะพูดถึงการงานของชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกท่านใดที่ยังเตะฝุ่นอยู่ ยังคงไม่มีงานทำ กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะไปในทิศทางที่ดี ท่านก็จะมีงานทำ ท่านจะได้รับงานจากคนรอบข้างของท่าน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ท่านให้ความเคารพนับถือ มาช่วยเหลือ เข้ามาดึงตัวท่านไปช่วยงาน ไปร่วมงาน ก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ทำงานในส่วนที่ท่านถนัด ตรงกับหลักสูตรที่ท่านได้ร่ำเรียนมา ก็ถือว่าเป็นงานที่ท่านทำแล้วท่านสบายใจ สำหรับบรรยากาศในสถานที่ทำงาน ชาวราศีพิจิก บางท่านก็พบเจอปัญหาที่คลุมเครือ บรรยากาศที่ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างจะอึดอัดใจหรือแม้แต่เพื่อนบ้าน ปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมา อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่ทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะเหนื่อยใจในทุกๆวัน จากนี้ไปหลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะดีขึ้น บรรยากาศที่ดูเหมือน จะไม่ลื่นพิลมนัก หลายสิ่งหลายอย่างจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ชาวราศีพิจิกท่านจะพบเจอกับคนที่มีความเคารพนับถือเข้ามาเป็นตัวกลาง เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างนั้น ค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี คนที่ไม่ชอบกัน คนที่ไม่พอใจกัน ก็ไม่ใช่ว่าต้องกลับคืนดี กลับมาคุยกัน แต่ก็จะเป็นไปในส่วนของต่างคนต่างอยู่ ไม่วุ่นวาย ไม่มีการทำให้เกิดปัญหา ต่างคนต่างอยู่อย่างเป็นสัดส่วน ก็ถือว่าอะไรอะไรก็จะค่อยดีขึ้นตามลำดับ ก็ถือว่าข่าวดีที่กำลังเกิดขึ้นกับท่าน เรื่องที่สองบรรยากาศหรือความสบายใจกำลังจะกลับมาหาชาวราศีพิจิก ข่าวดีเรื่องที่3ชาวราศีพิจิกตัวท่านในช่วงเข้าสู่กลางเดือนสิงหาคม การเงินของท่านยังคงโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีพิจิกนอกจากการเงินที่ท่านจะได้จากโชคลาภที่ถือว่าดวงด้านโชคลาภของท่านนั้นอยู่ในจุดที่ดี ชาวราศีพิจิกท่านยังมีช่องทางอีกหนึ่งช่องทาง ที่การเงินการทองของท่านนั้นจะเฟื่องฟูอย่างมากในช่วงกลางเดือนสิงหาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ มีเกณฑ์ที่สิ่งของหรือของที่ท่านต้องการจะเปลี่ยนถ่ายโอน ต้องการที่จะขาย ต้องการที่จะเปลี่ยนมือ มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ปิดยอดการขายในช่วงนี้ สำหรับชาวราศีพิจิกในข้อนี้ ข่าวดีของท่าน มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะได้ปิดการขายสินค้าบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ บ้าน รถ โครงการต่างๆ หรือแม้แต่สิ่งของแก้วแหวนเงินทอง ที่ท่านต้องการที่จะเปลี่ยนมือ ต้องการที่จะเปลี่ยนถ่ายโอนออกไป ในตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพบเจอกับกลุ่มคนหรือบุคคลที่สนใจในสิ่งเหล่านั้น มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดโต๊ะเจรจา พูดคุยต่อรองถึงความเป็นไปได้ที่จะได้ปิดการขายสินค้าเหล่านั้น ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่าน จะปิดการขายได้สำเร็จ ก็ถือว่าชาวราศีพิจิกในช่วงกลางเดือนสิงหาคมนี้ มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับเงินก้อน มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้ปิดการขาย สมหวังอย่างที่ท่านตั้งใจ ซึ่งข่าวดีทั้ง3เรื่องนี้ ถือว่ามีเกณฑ์เกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกอย่างมาก แต่ต้องเข้าสู่ช่วงกลางเดือนสิงหาคมไปแล้วเท่านั้น สำหรับคำทำนายพยากรณ์ในคลิปนี้ ชาวราศีพิจิกฟังแล้วเห็นว่าเป็นสิริมงคล กับดวงชะตาของท่าน ก็ขอให้ท่านพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อที่ท่าน จะได้รับพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวท่าน ขอขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ช่องคิดดีมีพลังบวก Channel ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรได้รับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย และสุดท้ายนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขความเจริญ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ สาธุ สาธุ